สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่วัดสนามชัยนะคะมาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็ วัดอุณหภูมิ ลงชื่อแล้วใช่ไหม สำหรับดอกไม้ธูปเทียนนะคะคุณผู้ชมทางวัดก็ได้จัดเตรียมไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกไม้ก็ตามกำลังศรัทธานะคะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะเดินทางมาก็ถ้าอยากจุดประทัดแก้บนทางวัดก็มีเตรียมไว้ให้นะคะ หนึ่งพัน นัด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งหมื่น นัดก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ แพทก็ขออนุญาตกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ก่อนนะคะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็มาอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภไปด้วยกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอิติกุมารไข่เจดี จะมหาเถโร ลาภะลาภาภวันตุเม สาธุ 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 หมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขเก้ากับหมายเลขหกค่ะ หมายเลขที่ แอดเขย่าเซียมซีได้เมื่อกี้นะคะ ก็คือหมายเลขเจ็ดเก้าหกนะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็มาเอาธูปนะคะ ธูปที่แอดได้ อธิษฐานขอไว้นะคะ แอดก็ได้นำมาไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะเอาไปจุดนะคะ ก็สาธุขอให้ ให้ไข่ให้โชคให้ลาภในธูปอันนี้ด้วยเถิดนะคะ สาธุสาธุสาธุ ก็สำหรับเลขหางประทัดนะคะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะ ทางวัดก็ได้จุดได้หมายเลข สามเก้าแปดนะคะ ก็ถือว่าพลาดไปนะคะ ตอนนี้นะคะทางวัดก็ได้มีการก่อสร้างศาลาไอ้ไข่นะคะ ก็เสียงก็อาจจะดังๆหน่อยนะคะ แต่ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ แอดก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางวัดสนามชัยจะทำบุญครบรอบให้กับไอ้ไข่ที่ได้อัญเชิญไอ้ไข่มาไว้ที่ วัดสนามชัยครบรอบ แปด เดือนนะคะ ทางวัดก็จะมีการแจกผ้ายันหนึ่งผืนนะคะสำหรับผู้ที่มาร่วมงานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ หมายเลขตัวแรกก็ออกมาแล้วนะคะ คือหมายเลขสี่นะคะ ก็มารอลุ้นตัวที่สองไปพร้อมกันนะคะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ อยากเดินทางมาที่วัดสนามชัยก็ search Google Map ดูนะคะ พิมพ์คำว่าวัดสนามชัย ตำบลตลาดหลวง อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทองนะคะ
ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตา
หมายเลขตัวที่สองก็ออกมาแล้วนะคะ คือหมายเลขห้าค่ะ ก็มารอลุ้นตัวที่สามไปพร้อมกันนะคะ แอดก็ขอให้คุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้ โชคดีถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะ
ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน
หมายเลขตัวที่สามก็ออกมาแล้วนะคะ คือหมายเลขเจ็ดค่ะ ต่อมานะคะ แอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะ สำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ